สองป้าเข้าครัววันนี้ป้าชมพู่จะทำไข่หวานญี่ปุ่นให้ดูค่ะ
วันนี้ทำไข่หวานนะคะ เราก็ทำแบบง่ายๆของเรา นะคะ เอาไข่ แล้วก็ เดี๋ยวพอสักนิดหนึ่ง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราใส่ผงดาชิไปเลย นะคะ เอาแบบปรุงรสตามสไตล์เรา แต่มันเป็นไข่หวานใช่ไหม ไข่หวานนี้เราใช้น้ำตาลละลายเร็ว นะคะ น้ำตาลละลายเร็ว นะคะ เอาแค่นี้ก็พอ เนาะ
ใช่ จะไม่หวานมาก
ใช่
<laughs> เพื่อสุขภาพ
นะคะ นี่พอตีอย่างนี้แล้วยังยังไม่ได้ใช้อย่างนี้นะ สิ่งสำคัญเลยคือเดี๋ยวเราจะกรองค่ะ
ความละเอียดอ่อนของอาหารญี่ปุ่นเนาะ
อ่า เดี๋ยวพอสไปนิดนึง นี่ค่ะ นี่นะคะ กรอง เอาใยมันออก
เราก็ใช้กระชอนนะคะในการกรองไข่ค่ะ
นี่ค่ะ กรองอย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูตอนทอด อันนี้ใช้ไฟอ่อนนะคะ
เมื่อกี้ใส่น้ำมันมะกอก
ใช่ ใส่น้ำมันมะกอกไป
เราก็ใช้กระทะที่สำหรับทอดไข่หวานโดยเฉพาะเลยก็คือเป็นกระทะสี่เหลี่ยมอันเล็กๆของ
ใช้ตะกงตะเกียบ มาดูซิความชำนาญเราจะได้อย่าง
ญี่ปุ่นซึ่งเราก็ซื้อจากร้าน หกสิบบาทอะไร
ทำครั้งแรก
ครั้งแรก
เงี้ยค่ะ ไม่แพงค่ะ
อ๋อ ก็เคยมั่วๆอยู่บ้าง อันนี้ใช้สองใบนะคะ ไข่ อย่างที่เมื่อกี้เห็นนะ ที่เราปรุงอะนะ
ค่ะ
อันนี้ เอาใช้อย่างนี้ก็ได้ ถ้าทางจะไม่พอ
ใช่ไม่พอ
จะ มันต้องหลายชั้น นะคะ อาจจะได้แค่สองชั้น
อันนี้แบบทำแบบเบาๆก่อน งั้นปกติต้องทำแบบม้วนเยอะๆนี่
เบา
โอ้โห เนาะ
ๆใช่
ใช้แบบว่าไข่เยอะ
ใช่ อันนี้
พอร้อนหนึ่งหน่อยหนึ่งก็ค่อยๆแซะใช่ไหมคะป้า
ใช่ใช่ แต่ว่าอันนี้เราใช้อะไรนะ อ่า
เดี๋ยวนะต้องเอาต้องเอาตัวแท็บนั่น
พอสนิดหนึ่ง โอเค อันนี้ พอดีหาอุปกรณ์นะนะ หาอุปกรณ์
สุกไปนิดสุกไปนิด
สุกไปนิด สุกไปนิด
สุกไปนิดหนึ่ง
พอดีเนื่องจากว่าเตากับ อันนี้มันวางไม่ได้ไง <laughs> นี่นี่
กำลังม้วนแต่กำลังม้วน
นี่ ม้วน โอ้มันไข่ ไข่เจียวเกินไปอันนี้ไข่เจียวเกินไป
ไข่เจียวม้วนไป
นี่เขาลากมาตรงนี้
อ่า
นี้พอลากมาตรงนี้ปั๊บเนี่ย
อ่า
เขาให้อย่างนี้ค่ะ เขาก็ลาดอย่างนี้ เห็นไหมฮะ
เห็นค่ะไม่เป็นไรค่ะ ได้ค่ะ
วันนี้คงแบบว่า
วันนี้เอาม้วนม้วนน้อยๆแล้วกัน
ม้วนน้อยๆม้วนน้อยๆทีนี้ก็ก็ยกขึ้นมานิดนึงนะคะให้มันให้มันกินไปข้างใน
หลังจากที่เราม้วนไข่ชั้นแรกแล้วนะคะ
นะคะอันเนี้ย
เราก็เทไข่ลงไปเพื่อทำชั้นที่สองค่ะ
อาจจะสีเข้มกว่าในร้านนิดนึง <laughs> เดี๋ยววันหลังเรา
<laughs> เดี๋ยววันหลังเอาใหม่
เราทำแบบว่าทำเป็นไข่ม้วนจริงจังให้ดูเลยไข่หวานไข่หวาน
ใช่ใช่ นี่ก็ไข่หวานปรุงรสเป็นไข่หวาน
ใช่ ต้องทำไข่หวานแบบว่าเหลืองๆแบบเขาอีกทีหนึ่ง
นะคะ นี่เราเราใช้วิธีกลบกลบหน้า
อืม อืม <laughs> เรียกว่าสอดไส้
<laughs> อะไร สอดไส้ด้วยไข่เจียว นี่ค่ะ
โอเคสวยงาม
อันนี้ก็ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะเอออันนี้ก็
อ่า เดี๋ยวรอเขานิดนึง
นี่ก็ลากไปหน่อยให้ให้ให้เขา
อ่า เราจะได้ม้วนต่อ
เออจะได้ม้วนต่อนะคะ
อ่า
ทีนี้อ่า
ได้อยู่ ได้อยู่
ขั้นตอนนี้ก็ต้องค่อยๆพับค่อยๆม้วนไปนะคะ
นะคะ
เอาละ
เดี๋ยวก่อน นี่ค่ะแล้วก็
สำหรับมือใหม่เนี่ยไม่ต้องรีบเลยค่ะ
นี่
อาจจะอาจจะไม่สวยงามดั่งใจแต่ก็ยังเป็นไข่ม้วนอยู่
เอาละค่ะ
นี่นี่
อู้สวยงาม
จับเข้าไป
ถือว่าได้เลยอ่ะ
จับเข้าไปจับเข้าไป นะคะ
อืม
แล้วก็
อันนี้พอดีป้าทิม request กระทันหัน
เอ่อ refresh กระทันหัน
ร้องขอกระทันหันว่าไหนๆทำเซตญี่ปุ่นแล้วก็ต้องทำไข่ม้วนด้วยส
ใชิ
ไข่หวานม้วน
่ นะคะ อันนี้ให้มันอย่างนี้
มีคนบอกว่าป้าไม่ทำขายเหรอคะ <laughs> เลยบอกว่า
<laughs>
เอ่อ ขอป้าพักบ้างอะไรบ้าง
คือแบบว่าด้วยความที่แบบว่าพอเราอยู่บ้านเนี่ยเราอยากกินอาหารญี่ปุ่น ใช่ไหมเราก็แบบเอ๊ะยังไงเราจะให้เราสั่งเหรอเราก็แบบอืม
ใช่ ทำเองดีกว่า
ทำเองดีกว่าเราก็รู้สึก
ไหนๆก็มีเวลาแล้ว
เออเรารู้สึกว่าอย่างนั้นนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะหั่นให้ดูเลย
ค่ะ
แป๊บหนึ่ง
ถ่ายรูปก่อน เอาละค่ะ
หั่นให้ดู นี่
ตัดออกไปกินเล่นก่อน
อันนี้ตัดกินเลย <laughs> เราชิ้นใหญ่เลยนะ
<laughs> เออ
ช่วงโควิดระบาดนะคะเราก็อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ
นะฮะ ร้อน นี่ค่ะก็จะได้ละ
อ่า กินเล่นกันไปคนละหัวท้าย
ได้ละ อ่านี่ได้ละอ่า
สองสอง นะคะ เรียบร้อยค่ะ หั่นเรียบร้อย
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ จานเบนโตะก็มา เลิศอ่ะ ซื้อมาเพิ่งได้ใช้เนี่ยแหละ
อ่าอย่างนี้แล้วกันนะอย่างนี้นะ
อืม
เราจะ showcase showcase
อื ม
สี่อันไปเลย
เราก็ซื้อ
showcase
จานชุดของญี่ปุ่นซึ่งเป็นเบนโตะนะคะ
อืม
มาไว้ที่บ้าน เราก็เอาของใส่เข้าไปมันก็เหมือนกับไปร้านญี่ปุ่นแล้วค่ะ ก็เป็นเมนูง่ายๆที่เราสามารถทำได้ในช่วงอยู่บ้านตอนนี้นะคะ
นี่ค่ะ สามอันเพื่อความสวยงาม
อืมค่ะสวยงามค่ะ
พวกเราคือทูป้าวาไรตี้